หม้ออยู่ในบ้านเนี่ยก็คือการเลี้ยงผี
ครับ
คิดว่าเป็นประเพณีเมื่อเป็นประเพณีผมคิดว่าน่าจะทำกันเยอะ
เยอะครับ
และ
เยอะมีเกือบทุกบ้านเลย
ครับ
ใช่
ทุกบ้านใช่ไหมครับแม่
ใช่
นี้ถ้าเกิดไม่เจอคุณบีเนี่ย แล้วเท่าที่ฟังดูอะไม่ใช่สิ่งที่ดี อย่างนั้นได้ไหม
เออมันเป็น คือมันเป็นประเพณีของของคนดั้งเดิมจริงๆทุกที่ทั่วโลกเขาก็จะมีการนับถือผีเนาะ
ครับ ครับ
มันก็เป็นบรรพบุรุษเป็นอะไรก็ว่าไป
ครับ
ถ้าเราบังเอิญโชคดีเจอไอ้ที่มาอยู่ด้วยมันดีมันก็โอเค
ครับ ครับ
ก็เหมือนคนอ่ะคนที่มาอยู่ด้วยโอเคก็โอเค คนมาอยู่ด้วยไม่โอเคมันก็มีแต่ปัญหา
และส่วนเมื่อกี้คุณบีบอกว่าทำแล้วมีผลเนาะ
บังเอิญว่าอันเนี้ยทำให้มีผลด้วยคือสมมุติร้อยร้อยบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลร้อยบ้านก็ได้ครับอาจจะมีแค่หนึ่งหรือสองหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่
บังเอิญ ครับ
ค่ะ
บ้านเนี้ยมีผล
อ๋อ
อืมมันไม่แปลก
อืม
อืม
ที่คนจะเห็นว่ามีผีเดินไปเดินมาเอางี้สำหรับผมนะ
อืม
ผมว่าไม่แปลก
ครับ อันนี้คิดว่าน่าจะมีใช่แน่ๆ
เลย ใช่
อ่า
ไม่แปลกเลยอืม
ครับ แล้วผลที่ได้จากบ้านนี้เอาบ้านนี้เป็นวิทยาทานเนาะ
ครับ
อย่างบ้านนี้ผลที่ได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับคุณปี
คือผมไม่รู้ว่าแต่ก่อนเป็นยังไงแต่ก่อนเขาอาจจะคุยกันดี <laughs> อาจจะซีกันอะไรเงี้ยแต่สมัยหลังๆอาจจะแบบว่าเหมือนก็ไหว้ไปอย่างนั้นนะแต่ผมไม่สนับสนุนให้ไหว้นะ ผมไม่ได้สนับสนุนให้ไหว้เลยนะแต่ว่าหมายถึงว่าเขาอาจจะแบบไม่ถูกกันอ่ะพอไม่ถูกกันก็
อืม
ก็มีผลกับเราในระดับหนึ่งอ่ะมันไม่เยอะหรอกอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะที่จะมาคอยทำให้ที่มันเวลาจะทำอะไรมันแย่ๆก็โดนซ้ำเติมอีกนิดนึงอีกสิบเปอร์เซ็นต์อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำให้แย่กว่าเดิม อะไรเงี้ยจะพูดจา แรงหน่อยนึงบวกเข้าไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้แรงกว่าเดิม
ครับ
อะไรอย่างนั้น
อืมแล้ววิธี ถ้าคนดูเทปนี้แล้วนะครับแล้วเขาตัดสินใจเลยว่า
ครับ
ไม่เอาละ
ครับ
อ่าทำตามคุณแม่ทำตามคุณบีดีกว่า
ครับ
แล้วเขาจะทำเองได้ไหมครับ
ทำได้ครับจริงๆไม่ได้มีอะไร
ทำยังไงครับ
เรามีสิ่งสูงสุดอยู่แล้วมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วใช่ไหมเราก็แค่บอกกล่าวแบบมีมารยาทนิดนึงว่าเขาก็อยู่กับเรามานานเราก็แค่ปลดปล่อยส่วนใหญ่พวกนี้อันนี้ก็เหมือนกันเขาจะมีเชือกที่เขามัดไว้แล้วผูกไว้เป็นการแบบเหมือนลงเอาไว้อะ
ครับ
เราแค่บอกกล่าวว่า เรา ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงอะ ไม่อยากจะไม่อยากจะเก็บไว้อะอืมก็แค่ปลดปล่อยขอให้เขาไปสู่ที่ดีๆเนาะเดี๋ยวเราจะทำบุญกรวดน้ำไปให้
ครับ ฮะ
ให้ happy ทั้งสองฝ่ายแค่นี้ไม่ได้ยากอะไรเชื่อมันไม่มีใครอยากอยู่แล้วคุณแม่โดน
ครับ อืม
อืม
กักขังไว้จองจำไว้อะ
อืม
มันไม่มีใครอยากอยู่อยู่แล้วเขา
ครับ
อืม
ก็ควรจะไปในที่ของเขา ใช่ไหมเราก็ทำบุญให้เขาดีกว่า
ครับ ฮะ
ครับก็คือทำเหมือนส่วนที่
ง่ายดี
แล้วแล้วถ้าเราจะปลดปล่อยก็คือหม้อนี้เราจะไปไว้ที่ไหน
คือ อ่า
เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็คือถ้าไม่กล้าก็จะไปยกไปเป็นภาระวัดนั่นแหละครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วคือถ้าไม่ซีเรียสอะไรมันก็เอาไปทิ้งได้แต่กล้าหรือเปล่านั่นแหละ
ก็ทิ้งถังขยะเลยทิ้งถังขยะปกติได้เลย
ใช่ใช่ ครับ อืมอันนี้ต้องถามว่ากล้าหรือเปล่า
อ่า ฮะ
ถ้าไม่กล้าถ้าบางเรียกบางคนมาบางคนก็ทุบทิ้งเลย
แต่คุณบีในฐานะ <laughs> ในฐานะคนเห็นผี ก็
<laughs>
<laughs> ก็คือเอาไปทำพิธีได้เลยอยู่ที่ความมั่นใจของเราอย่างที่พี่คุณบีเคยบอกใช่ไหมฮะว่าเราคือเจ้าที่
ใช่ครับ ใช่เราเป็นเจ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเราเป็นเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าที่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
อืมฮึแล้วก็ขันครูครับ
อ่ะ
ฮะ
อ่าของพี่เอเมื่อกี้พี่เอ
ขันอันนั้นนะฮะ
เราเคยไปกันหลายที่จำได้ไหมเต่าเราทำไงเราจับทิ้งเลย
จำได้
ชีวิตเขาก็ดีขึ้นไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอันนี้แล้วถือว่าโอเคละ
ใช่
ระหว่างเนี้ยอยากให้ชีวิตดีขึ้นคุณต้องทำบุญกุศลด้วยตัวตัวเอง แล้วมันจะทำอะไรได้อย่างนั้น
อืม
อืมอย่างนั้นมากกว่า
ครับแล้วบุญกุศลที่คุณบีแนะนำอยากให้คุณเอทำเนี่ยมียังไงได้บ้างครับที่ควรจะทำได้บ้างในในเบื้องต้นง่ายๆครับ
ครับหนึ่งคืออย่าใจร้อนเยอะก่อน
อ๋อ
ใจร้อนมากเอนะ
ครับ
ใส่ใส่บูใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้เขามาขอขมาแม่ได้ไหม
คือของพวกนี้ได้หมดไม่ว่าลูกจากคนไหนก็ตามอ่ะการมากราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือเป็นมงคลหมดเพราะว่าบางทีเราตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีใช่ไหม เหมือนเหมือนเรามันมีประเพณีว่าเราต้องเอ่อล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยคือทำได้ก็
ก็ขอพรต่อ
ใช่ใช่เมื่อไหร่ก็ตามที่บุปการีให้พรเนี่ยถือเป็นพระอรหันต์ให้พรเนี่ย
อืม
ครับ
ถือว่าประเสริฐสุดอยู่ละ
อืม
โอเค
แล้ว
อันนี้ก็เห็นนะ
ครับ
ครับ
ประมาณนี้นะคุณเดชคำตอบว่าอืม
เราเราเรื่องเรื่องในเอ่อในบ้านเนี่ยครับ
ครับ
อืมบังเอิญทราบว่าในพระพุทธศาสนาของเราก็มีหัวข้อธรรมที่เป็นมหาเสน่ห์ทำให้เกิดความรัก กับเรากับคนในบ้านอันนี้คุณบีพอแนะนำได้ไหมครับ
เออทานโทษนะอันนี้ผมพูดส่วนตัวอีกเหมือนกันเดี๋ยว แรกว่าจะไม่พูดอย่างนี้นะ <laughs> ก็คือจะบอกว่า จริงๆที่ผมติดใจในเรื่องบ้านเนี้ยก็คือมีเรื่องหม้อเนาะมีเรื่องหม้อเรื่อง
ครับ
อะไรวะ <laughs> เรื่องอะไรพวกนี้ที่มันต่อๆกันแค่นี้เองจริงๆอ่ะ
เรื่องคานคู่เรื่องอะไร อืม
เนื้อเรื่องตรงเนี้ยมีไม่ได้เยอะมาก
ครับ
อืม
ที่เหลือเนี่ยที่เหลือมันเป็นเรื่อง ของหนึ่งเลยนะข้อแรกสุดเลยคือกรรมของคุณแม่เองที่คุณแม่คุณแม่ก็ทานโทษนะคุณแม่ก็ร้ายใช่เล่นนะ
ไม่รู้เป็นไร
<laughs> คุณแม่เป็นคนน่าจะคุณเอน่าจะคล้ายๆคุณแม่อย่างนี้ป่ะอืมแบบแรงๆอ่ะตรงๆอ่ะ
ถ้าโมโหถ้าโมโหนี่จะสุดฤทธิ์สุดเดช
นั่นแหละ เป็นการสะสมมาใช่ไหม ก็เลยเป็นแบบนี้ส่วน <laughs> โทษนะ
ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดได้
ครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ตะกี้ผมถามว่า มั่นใจขนาดไหนว่ามันเป็นที่เรื่องที่ทะเลาะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะเพราะอะไร ไอ้เรื่องพวกนี้ครับต่อให้มันมีจริงนะต่อให้เห็นจริงสัมผัสจริงเขามีผลกับชีวิตเราจริงๆอ่ะ อย่าไปให้ค่าเขาเยอะเขาก็มีค่าอย่างมาก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ได้แค่นั้นยิ่งเราไปให้ค่าเขาเยอะเนี่ยเรามีปัญหากันแล้วเราก็ไปโทษว่าเป็นเพราะเขาอย่างเงี้ย โทษตัวเองก่อน
อืม
พอเราแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแน่นอน ว่าเป็นเพราะแต่ละคน นู่นนี่นั่นกัน ฮอร์โมนผิดแผกแล้วอะไรเงี้ยพูดจริงใช่ปะอืมมันก็ทำให้มีความรู้สึก
อืม
เหม็นขี้หน้ากันโดยธรรมชาติเวลาอายุได้ในระดับหนึ่ง
อืม
เนาะ